ท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมอดิศร เพียงเกษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมเป็นผู้แทนราษฎรก็ มานานพอสมควรครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผมไม่เคยคิดว่าณวันนี้เราจะมาสงสัยหน้าที่ของเรา ไปให้คนอื่นเขา บอกว่าผมมีหน้าที่อะไร ผมอยากเชิญชวนทางสวสสครับ ลองมาคิดว่า เราอาสามาเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยเรามีอำนาจอะไรบ้าง ผมเข้าใจว่าปี สองห้าสามหนึ่ง ที่ผมเป็นเนี่ย ผมไปหาเสียงว่าผมจะมาเป็นผู้แทนราษฎร เพื่อมาเสนอกฎหมาย มายกเลิกกฎหมาย แก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย กฎหมายใดที่ล้าสมัยยกเลิก กฎหมายใดที่ขัดขวางต่อการพัฒนาประเทศก็ปรับปรุงแก้ไข ผมเชื่อมั่นจริงๆว่า สภาผู้แทนราษฎร มีอำนาจ เช่นนั้นจริงๆ นอกจากนั้น ผู้แทนราษฎรยังมีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถาม กระทู้ทั่วไปกระทู้แห้ง ถามเรื่องฝนตกไปตอบตอนฝนแล้ง ถามเรื่องฝนแล้ง และมาตอบตอนน้ำท่วม ยื่นญัตติทั่วไป ยื่นญัตติไม่ไว้วางใจ ทั้งลงคะแนนและไม่ลงคะแนน จากสามหนึ่งถึงหกเจ็ด ผมยังเชื่อมั่นว่าสสเรา ยังมีอำนาจอยู่ ท่านประธานครับ ผมพยายามเปิดดูว่า อำนาจและหน้าที่สภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภารัฐสภามันอยู่ที่มาตราไหน ไม่มีสักมาตราครับ ได้ระบุชัดเจนว่าสส ผู้แทนราษฎรมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ไม่มี เป็นแต่เพียงว่าท่านทำอะไรได้บ้าง เรากำลังพูดถึงรัฐธรรมนูญครับ ต้องยอมรับว่ารัฐธรรมนูญฉบับเดียว ในประเทศไทยและประเทศสยามแก้ไม่ได้ อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ อยู่บนพานรัฐธรรมนูญ มีคนคนหนึ่ง ตอนหลังรู้ว่าเสียเสียจริตขึ้นไป ยกเลิก ดึงแผ่นทองเหลืองทองแดงออก กว่าจะเอาลงมาได้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอันนั้นแก้ไม่ได้ รัฐธรรมนูญทุกฉบับแก้ได้ครับ แล้วแต่ยุคแล้วแต่รัชสมัย ก็แก้กันมา แต่มันแก้ยากกว่ากฎหมายธรรมดาตามที่ผมเรียนมาที่ธรรมศาสตร์ กฎหมายทั่วไปใช้เสียงเท่านี้ แต่กฎหมายรัฐธรรมนูญมันแก้ยากอย่างงู้นอย่างนี้ ยิ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ยิ่งแก้ยากครับ เขาเขียนไว้ไม่ให้มีการแก้ไข จะแตะอะไรผิดหมด เรียงมาตรา ทั้งฉบับ จะตั้งสสรหรือเปล่าต้องไปประชามติ อันนั้นคือทำลาย อำนาจหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรที่ผมพูดไว้ที่ผมเข้าใจว่าผมมีหน้าที่ วุฒิสภา ผมเข้าใจว่าท่านเป็นสภากลั่นกรองกฎหมายจากสภาล่าง ก็ผมส่งพรบกางเกงขายาวไป ท่านต้องมีพิจารณาว่ากางเกงขายาวที่ผมส่งไปเนี่ยซิปมันดีไหม กระดุมดีไหม มีข่าวหนึ่งครับ ที่สภาอู่ทองใน ผมส่งยกตัวอย่างพรบกางเกงขายาวไปท่านส่งกลับมาเป็นกางเกงขาสั้นครับ ท่านวุฒิสภาทำไม่ได้ ผมจึงสงสัยว่า วันนี้ แน่นอน ท่านเข้าใจเหมือนผมพูด แต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเป็นอุปสรรคต่างหากที่เราจะต้องแก้ไขให้ได้ ถึงไปใช้บริการองค์กรอื่น ท่านประธานครับ เราเรียนรัฐธรรมนูญมา อำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการ แยกกันและถ่วงดุลกันครับ ไม่ใช่คล่อมเลน มีบางครั้งจะยื่นญัตติได้หรือเปล่ารอรัฐศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อน นั่นอะไร นั่นเขาอยู่ฝ่ายตุลาการ เรามันอยู่ฝ่าย นิติบัญญัติ เราคิดของเราเองได้ จะทำอะไรกลัวองค์กรอื่นว่าเฮ้ยทำได้หรือเปล่าและจะมีรัฐสภาสภาผู้แทนและวุฒิสภาไปทำพระแสงอะไร ในเมื่อร่างกฎหมายเสนอกฎหมายไม่ได้ ขอถอนคำว่าพระแสงนะครับ เริ่มจะมีอารมณ์ ท่านประธานครับผมเห็นใจ และผมเห็นด้วยกับอาจารย์ชูศักดิ์จำเป็นต้องยื่นญัตตินี้เข้ามาเพราะว่าขวากหนามต่างๆ ท่านประธานก่อนขึ้นนั่งบัลลังก์เที่ยวนี้ท่านโดนไปหลายดอกนะครับ บอกว่าท่านไม่ได้ใช้อำนาจเด็ดขาด เขาเสนอกฎหมายที่ที่นี่ท่านทำไมไม่บรรจุนี่ท่านก็โดน ท่านก็หาโอกาสชี้แจงซะ ผมจึงเชื่อมั่นว่าถ้าเราไม่ยกย่องอำนาจของเราเอง ปล่อยให้อำนาจอื่น ซึ่งเป็นปลาคนละน้ำ มาวินิจฉัยอำนาจของเราเนี่ย เราจะอ่อนข้อเกินไปไหมครับ แล้วผู้แทนปวงชนชาวไทยจะอยู่อย่างไรถ้าอำนาจเหล่านี้ไม่มี ผมอยากให้สภามีโอกาสแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมไม่กล่าวว่าที่มาเป็นยังไงรู้กันทั้งทั่ว ถ้าไม่แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญมันเดินต่อไปไม่ได้มันมีอุปสรรคหลายอย่างในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ทำให้ประชาธิปไตยมันเดินไปได้ยาก จึงขอโดยสารสั้นๆครับ เรามาสงสัยอำนาจของเราเอง ว่าผู้แทนราษฎรวุฒิสภาหรือรัฐสภามีอำนาจอะไร ทั้งหมดห้าร้อยบวกสองร้อยห้าสิบไม่มีปัญญาตีความอำนาจของตนเอง เลยไปอาศัยบริการเก้าคนครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ มีเยอะแต่ไม่ได้เรื่อง ต้องไปพึ่งใบบุญของเก้าคน มันก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ ว่าประเทศเราสองห้าหกเจ็ด เดินทางมาสู่จุดนี้ ย้อนหลังไปปีสองห้าหนึ่งแปดรัฐธรรมนูญก้าวหน้ากว่านี้ครับ ย้อนไปสองห้าสี่ศูนย์ตอนที่ท่านเป็นประธานรัฐสภาครั้งแรกที่ ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันนั้นก้าวหน้ากว่านี้ ยิ่ง รัฐธรรมนูญหรือยิ่งพศมากเท่าไหร่ ความล้าหลังทางประชาธิปไตยด้อยค่า ไปกว่า ต้องตั้งสติให้ดีครับ อย่าถือว่าเป็นฝ่ายค้านฝ่ายวุฒิหรือฝ่ายใดทั้งสิ้น เราต้องเห็นร่วมกันว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องแก้ไข ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ ลูกหลานเหลนหลอนจะมาถอนงอกเรา ปอดสมัยลุงสมัยปู่ทำไมไม่แก้ ปล่อยให้มีการปกครองโดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้อย่างไร แต่วิธีแก้ไขมันช่องมันลิบหลีครับเหมือนเข้าอุโมงค์ มันเข้ายากเหลือเกิน ผมจึงสนับสนุนท่านอาจารย์ชูศักดิ์และคณะ เพื่อไม่ให้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าถ้าคนเก้าคนเขาไม่เห็นด้วยเราเดินต่อไปไม่ได้ จึงขออนุญาตเป็นกำลังใจกับท่านประธานนะครับ ที่ท่านไม่บรรจุนี่เขาล่อท่านไปหลายดอกแล้ว ก็เรื่องของท่านที่จะแก้ตัวหรือ อธิบายความต่อ ที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้ ผมขออนุญาตอภิปรายอาจจะไม่ตรงประเด็นมากแต่เป็นความรู้สึก ของผู้แทนราษฎรทั้งชีวิต ว่าผมยังมีอำนาจในการเสนอกฎหมายไม่ว่ากฎหมายใดๆทั้งสิ้น ในสภารัฐสภาแห่งนี้ได้วุฒิสภาก็มีหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายจากสภาล่างได้ทุกฉบับเหมือนกัน ด้วยความเคารพครับ